รีวิวกาแฟดำแบบขวด สี่ เจ้าดังในเซเว่น ยู ซี ซี ราคาขวดละ สามสิบ บาท เบอร์ดี้คาเฟ่กับบอสราคา สามสิบห้า บาทเท่ากัน อเมซอนราคา ยี่สิบเก้า บาท ยู ซี ซี เบอร์ดี้คาเฟ่และบอสปริมาณ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรเท่ากัน อเมซอนปริมาณ สองร้อย มิลลิลิตรครับ ความแตกต่างอย่างแรกนะครับ ยู ซี ซี เบอร์ดี้คาเฟ่และบอสเนี่ยเขาไม่ใส่น้ำตาลครับ ส่วนของอเมซอนเนี่ยเขาใส่น้ำตาลมาด้วยครับ เรื่องเมล็ดกาแฟนะครับของ ยู ซี ซี บนฉลากไม่ได้มีเขียนบอกเบอร์ดี้คาเฟ่ใช้เมล็ดกาแฟโรบัสต้าบอสใช้เมล็ดกาแฟอาราบิก้า ส่วนอเมซอนเนี่ยไม่ได้เขียนบอกในฉลากครับ มาชิมรสชาติครับของ ยู ซี ซี ครับ กลิ่นกาแฟค่อนข้างหอมเลยครับ รสชาติจะออกขมๆ แล้วก็มีเปรี้ยวที่ปลายลิ้นนิดนึง ความหวานไม่มีเลยเพราะเขาไม่ได้ใส่น้ำตาลมา เบอร์ดี้คาเฟ่ครับ อันนี้กลิ่นกาแฟเขาหอมมากๆเลยครับ กลิ่นไม่เหมือนกันเลยอะความขมไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ความเปรี้ยวแทบไม่มีเลย ส่วนความหวานเนี่ยไม่หวานเลยครับ เพราะเขาไม่ได้ใส่น้ำตาลมา บอสครับ อันนี้กาแฟก็หอมครับ แต่โค้กว่ากลิ่นเขาจะหอมกลางๆ รสชาติขมไม่มาก ความเปรี้ยวแทบไม่มีเลยครับ ส่วนความหวานเนี่ยไม่ได้ใส่น้ำตาลก็ไม่หวานเหมือนกันครับ อเมซอนครับ หอมกลิ่นกาแฟครับ แต่โค้กว่ากลิ่นเขาจะหอมอ่อนๆ รสชาติขมนิดๆ ความเปรี้ยวแทบไม่มี แล้วก็มีความหวานหน่อยๆครับโค้กสรุปเลยนะครับ เอาเรื่องรสชาติก่อนนะครับโค้กว่าของเบอร์ดี้คาเฟ่เนี่ยเขาเข้มข้นที่สุดรองลงมาเป็น ยู ซี ซี บอส แล้วก็อเมซอน ต่อไปเรื่องความหวานนะครับ อย่างที่บอกตอนแรกเลย สามเจ้านี้เขาไม่ได้ใส่น้ำตาลมา จะมีแค่อเมซอนที่ใส่น้ำตาลมาเลยจะหวานมากที่สุดครับ ต่อไปเรื่องกลิ่นนะครับโค้กว่าทั้งสี่เจ้าเนี่ยกลิ่นเขาไม่เหมือนกันเลยอ่ะ น่าจะเป็นที่เมล็ดกาแฟครับ แต่ส่วนตัวโค้กโค้กว่าเบอร์ดี้คาเฟ่เนี่ยกลิ่นเขาหอมที่สุดรองลงมาเป็น ยู ซี ซี บอส แล้วก็ Amazon และส่วนตัวโค้กนะครับ โค้กจะชอบเบอร์ดี้คาเฟ่มากที่สุดเพราะเขาเข้มข้นดีครับรองลงมาก็จะเป็น ยู ซี ซี บอส แล้วก็ Amazon ตามลำดับเลยครับ ความแตกต่างมีประมาณนี้ครับ แล้วเพื่อนชอบกินกาแฟของเจ้าไหนฝากคอมเมนต์บอกโค้กด้วยนะครับ ฝากเพื่อนๆกดหัวใจและกดบวกติดตามโค้กไว้หน่อยนะครับ